ยามแลงบรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย ลมพัดเย็นเนาะ งัวก็จนอิ่มครับพี่น้องเอ้ย กินเฟืองจนอิ่ม เกลือไก่ยามแลง <laughs> อ้าไก่คงเดือดแค้นเลยวะ ไก่คงเดือดแค้น อ่าพ่อแม่พี่น้องเปิดภาพขึ้นมากะ ทงไห้ทงนากะเขียวงามอุ้มทุ่มอยู่เนาะพ่อพี่น้องเสียงเขียดอ่าหน้ากะห้องอีกงักอีกงักอยู่พ่อพี่น้องเลยตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ สี่โมงแล้วพ่อพี่น้องเลยเนาะ โดยอากาศทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็ต่างประเทศเนาะที่กำลังติดตามสาวพวงอยู่ สาวพวงกะทักทายสบายดีสวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามแลงไว้พี่น้องเลย สาวพวงกำลังสิไปเกี่ยวหญ้าเนาะพี่น้อง ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะพี่น้อง ดำให้ดำหน้าแล้วก็สิมาเกี่ยวหญ้าให้งัวพี่น้องเลย งัวก็มีแต่ตัวอาตุ้ยเนาะ <laughs> มีแต่ตัวตุ้ยเนาะพี่น้องผมมีแต่ตัวอ้วนๆพี่น้องเลยงัวสี่ตัวนี่กันเนาะ งัวน้อยพี่น้องเลยได้ดูอาหาก็ได้ หาก็ได้นี่เนาะช่วงดำหน้าเนาะพี่น้องเลย ได้อาโตโตแม่เนาะพี่น้อง ได้โตแม่ งัวสะพวงก็มีตัวอ้วนพี่น้องเลยเนาะ <laughs> ว่าสิไปเกี่ยวหญ้ามาให้เพิ่นมาพี่น้องเลย มื้อเช้านี่ก็เกี่ยวแล้วเนาะกระสอบหนึ่งมาพี่น้องเลย ก็ว่าสิไปเกี่ยวอีกมาพี่น้องเลยเนาะ บรรยากาศยามแลงมาพี่น้องเลยเนาะ บรรยากาศดีพ่อพี่น้องเลยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ ฝนตกอีกแล้วพ่อพี่น้องเลยฝนตกอ่าเกือบทุกมื้อเลยเนาะ แต่ก็ว่าตกบ่แห้งพ่อพี่น้องเลยตกแบบฝอยๆเนาะ บรรยากาศยามแลงป้า เมื่อวานนี้ก็บ่เห็นบ่ค่อยเห็นแดดพ่อพี่น้องเลยมื้อนี้ก็บ่ค่อยเห็นแดดปานใดเนาะส่วนหลายก็มีแต่มืดฟ้ามืดฝนหลายกว่าพี่น้องเลย มื้อนี้ก็ฝนตกแต่บ่แห้งเนาะ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามแลงพ่อพี่น้องเลยก็สิประมาณนี้แหละเนาะ อยู่ทงไห้ทงหน้าพ่อพี่น้องเลยเขาก็เขียวงามอุ้มทุ่มอยู่ สาวพวงกำลังสิไปอ่า ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าหญ้าในคันนาน่ะดกดกพ่อพี่น้องเลย เขาก็สิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะ เมื่อเช้านี่ก็เกี่ยวให้แล้วพี่น้องเลยสอบหนึ่งเนาะ ตอนแรกก็คือสีเกี่ยวบ่หลายดอกพ่อพี่น้องเลย มื้ออื่นเช้าเพิ่นจะได้เกี่ยวใหม่เนาะ เกี่ยวให้มันกินตอนแรกอยู่สิดอกพ่อพี่น้องเลย เมื่อเช้านี่ก็เกี่ยวให้แล้วสอบหนึ่งเนาะสี่โต ตอนแรกเขาก็ เอาให้อีกแล้วพี่น้อง พาเพื่อนพี่น้องมาเลาะชมเพื่อนพี่น้องเลย กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะยามแลงคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย พา มาชมเขาคือเก่าเนาะ เขาเขียวงามซ้ำพ่อพี่น้องเลย บรรยากาศก็ดีดีเนาะ บ่ได้มีแดดด้วยพ่อพี่น้องเลย ช่วงนี้หาแดดยากเลยเนาะ มีแต่มืดฟ้ามืดฝนหลายกว่าพี่น้องเลย ทุ่งไร่ทุ่งนาไปพี่น้องเลยป้าแต่สะอ่อนบ่ เขาเขียวงามอุ่มทุ่มอยู่เนาะ บรรยากาศดีดีพ่อพี่น้องเลย ถ้าผู้ใดยังดำหน้าอยู่ก็เออถือว่าดีได้มื้อนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ฮ้อนแดดเด้เนาะ ดำหน้าก็โอ้คือสิมีแฮงเด้เนาะ คือสาวพวงเนี่ยคำว่าฮ้อนแดดนี่ป้าเถอะ เมื่อยพ่อพี่น้องเลย ถ้าว่าฝนตกเออไข้แน่พ่อพี่น้องเลย สาวพวงก็สิมาเกี่ยวหญ้าให้งัวเด้อพ่อพี่น้องเลย มาเกี่ยวหญ้าให้งัวพ่อพี่น้องเลย เกี่ยวให้คู่มือเลยพ่อพี่น้องเลย เพราะว่าหญ้าในคันนาน่ะดกดกเนาะ เราก็ต้องเลยเกี่ยวหญ้าให้งัวพ่อพี่น้องเลย เกี่ยวใส่คุเอาพี่น้องเลย เกี่ยวหญ้าเนี่ยบ่คือเกี่ยวอันกกเข่าเลยพี่น้องเลย ยันบาดมือ มันบ่ยาวเนาะ เกี่ยวเข่าอะสูงเด้ นี่เกี่ยวหญ้าพี่น้อง ยันบาดมือ ยามแลงบรรยากาศดีครับพี่น้องเลย ลมพัดเย็นเนาะ งัวกันจนอิ่มครับพี่น้องเลย กินเฟืองจนอิ่ม นี่เอาเอาหญ้าที่เราเกี่ยวมาให้งัวแล้วพี่น้องเลย ให้กินซ้ำนี่ก่อนเนาะตอนแรง ตอนเช้าเขาจัง ให้กินไม่อีกพี่น้องเลยเพราะว่าค่ำเลยเนาะอีกอย่างเขาก็เอาเฟืองให้เพิ่นกินลายเติบเลยเนาะ งัวสะพวงมีโตอ้วนๆ ขนาดว่าเกี่ยวหญ้าให้ก็ยังอ้วนขนาดเลยพี่น้องเลย ขนาดว่าเกี่ยวหญ้าให้แล้วยังซ้ำนี่เนาะก็เชิญสิบ่ได้เกี่ยวหญ้าจักที่ซ้ำได้พี่น้องเลย ลมพัดมาก็จนปลิวเนาะงัวนี่ งัวนาสะพวงพ่อพี่น้อง อ่า เนาะ โอ้ ทำมาแล้วก็ทั้งเป็ดทั้งไก่ก็เซ่ๆอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เกลือเพิ่นเนาะ กู้กู้เออ กูพ่อพี่น้องเล่นมาเซ่ๆโอ้ ใครแต่ว่าบ่เอิ้นพี่น้องเอ้ยเอิ้นแล่นมาเซลเซลเนาะ ตอนแรกก็สิมาเกลือไก่อีกเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย กู้กู้ เกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วก็สิมาเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วบัดทีนี้เนาะ ผู้ห่านสองโตแม่ใหม่ก็แล่นเต้นๆมา กู้กู้ กู้กู้ กู้กู้ผู้แล่นเซลพ่อพี่น้องผู้ห่า หลานชายก็ตื่นนอนมาก็บ่ได้หนาไว้หลังมาพี่น้องเอ้ย กินขนมเชยอ่ะ เฮ็ดอะไรนะ เช่นตื่นนอนนะบ่ ฮะ อ๋อแต่เช่นตื่นนอนกินขนมเชยผู้ สบายดีเฮ็ดเป็นบ่สบายดีนะเช่นลืมแล้วจักนี่ แต่เช่น โอ้ยังหานอนอีกสบายดีนะไรก็ พวมตื่นนอนไปพี่น้องเลย หลานชายกันนะตื่นมาก็กินแต่ขนมเลยแต่เช่นเอ้ยไผซื้อขนมให้นะ
อยากกินขนม
โอ้หมาน้อยอยากกินขนมแต่เช่นเนาะ สบายดีเฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไรก็สบายดีนะนุบดู นุบอะไรสบายดีนะมามาอันนี้สบายดีเฮ็ดอะไรก็ ผู้ แต่เช่นลืมแล้วอันนี้สบายดี
เช่นอะไรกว่า
อย่าเฮ็ดแล้วตกแล้วเฮ้ยเนาะเช่นอิ่มแล้วว่าขนมนี่
นะ
อิ่มแล้วอู้แซ่บบ่ แซ่บบ่ขนมนี่ เฮ็ดอะไรแซ่บนะ เฮ็ดอะไร ยุกโป้โอ้ แซ่บใช้เข่าอ่ะเกลือไก่นะขึ้นไปเอาเข่ามาเกลือไก่แม่ หั่นหั่นอ่ะเอาไว้เอาไว้เอาขึ้นไว้ขนมนี่ เอาเข่ามาเกลือไก่เด้อ กำลังสิไป เกลือไก่กับหลานชายเอิ้นเอิ้นไปไปถือไปข้อคุณ ไปไปแล่นย่างย่าง เร็วเร็ว ไก่หุ่มเลยค่ะมึงเนี่ยมึงเนี่ยผู้ไก่แล่นก่อนตัวเช่นเลยอ้ายตัวเช่นตัวเช่นบ่ทันไก่ผู้ป้าไก่แล่นไปแต่เซล ตัวเช่นจะไปเกลือไก่ยามแรงเด้อสิล่ะ ตัวเช่นเอ้ยแล่นไปไว้มึงเนี่ยไก่แล่นไปถ่ายอยู่คอกเลยผู้ ตัวเช่นมันย่างซ่าซะมึงเนี่ย เอ้ย
อะไร
ฮ่าฮ่าฮ่าแล่นกลับคืนมาอีกแล้ว โอ้ย
มันยัง
กู กู กูกู เกลือไก่ยามแรงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กูกู เกลือไก่ยามแรง อ้าไก่คงจะเช่นเลยวะ ไก่คงจะเช่นแล้วพี่มะเกลืออยู่พี่ มะเกลืออยู่พี่ กูกู เออบ้านลงบ้านลง กูกู เกลือไก่ยามแรงพ่อพี่น้องอ้าวเบิ้ลแล้วบ่มาตักเอา ตักเอาเบิ่งแน่ท่านก็ได้ ตักเอา พี่พี่พี่เกลือพี่พี่เกลือมันจะโคมเชนนะฮะฮะเกลือเกลือมานี่เกลือบ้านบ้านโอ้โหเออโอ้โหโอ้โหโอ้ยเบิดละเบิดสามไหมเลยนี่นี่นะเฮ้ยยังอยู่พี่ยังเอาพี่ยังเอาพี่โอ้โหเอาเกลือไก่เอาใส่ถ้วยเนี่ยบ้านเธอละน้อยเอาบ้านบ้านเอามือบ้านเลยเอาฮดที่บ้านบ้านบ้านอ้าวอ้าวเบิดไปเกลือเกลือโอ้โหโอ้โหเกลือไก่ยามแลงเกลือไก่แล้วแหละแล้วละบ่โอ้ยแต่เช่นเกลือไก่เก่งแท้นี่อ่าเกลือไก่แล้วแหละพี่น้องเลยนี่ไก่ก็ตอดกินแช่แล้วเนาะยามแรงมากะเกลือไก่เกี่ยวหญ้าให้ง่วงไปพี่น้องเลยชีวิตประจำวันของสาวพวง <laughs> กับหลานชายเนาะพี่น้องแต่เช่นเกลือไก่เบิดละบ่แต่เช่นตัวเช่นเป็นยังนี่ <laughs> ตัวเช่นชึ่งแท้นี่ไปเมื่อไปเมื่อเถียงเฮาไปอ่ะถือถือเมื่อเถียงเฮาโอ้ไก่เกลือไก่เรียบร้อยแล้วก็เมื่อเถียงแน่บัดนี่ฮานดึกไปทั่วที่บ่ซาอ่าฮะบรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตประจำวันของสาวพวงสิประมาณนี้แหละเด้อเนาะก่อนอื่นสาวพวงกับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงคือเก่าเด้อเนาะคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายพ่อพี่น้องเอ้ยเอาชีวิตประจำวันมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเลยครับได้ส้มน้ำกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยไปพบไปพ้อในคลิปหน้าพุ่นเด้อเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี